เย้ มาแล้ว นี่ <laughs> มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วงเวลาดีๆทางททบ 5 วันนี้อยู่กับเจบีและก็น้องกระต่ายนะครับอย่าลืมนี่คือตลาดสนามเป้า
เย้
คุณผู้ชมพ่อจ๋าแม่จ๋าฝากติดตามรายการด้วยนะฮะสำหรับรายการนี้นะตลาดสนามเป้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งส่วนรอบค่ำกลางค่ำกลางคืนใครบอกว่าชอบอาหารกับกลางค่ำกลางคืนก็ไปจัดดินเนอร์กันไปนะจันทร์อังคารพุธตั้งแต่
จ้า อืม อืม
3 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มนั่นเองครับ
ใช่รายการนี้นะคะจะรวมของอร่อย101 7ย่านน้ำมาให้พ่อจ๋าแม่จ๋าได้เขาเรียกว่าช็อปกันด้านหน้าทีวีกันบอกว่าไม่ต้องไปไหนเลยแล้ววันนี้ค่ะกระต่ายจะพาไปทั้งแซ่บ
อุ้ย นี่ ครับ
แล้วก็ไปทั้งนัวแล้วก็ไปทั้งม่วนแล้วก็ไปทั้งลำ
ทั้ง
วันนี้ลูกผสมเลย
เอาจัดมาให้หน่อย
วันนี้จัดให้เลยนะคะกับกลิ่นม่วนกลิ่นลำนะคะแล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้าของก็คือคุณเดี่ยวค่ะ
ครับผม เย้ มาเรียบร้อยคุณเดี่ยวสวัสดีคัรับพี่เดี่ยววันนี้ขออนุญาตให้พี่เดี่ยวไร่มนต์ให้พ่อพ่อแม่แม่ที่ดูรายการทางททบ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
5 ตอนนี้หน่อยอะไรบ้างที่วางอยู่ตรงนี้จ๊ะ
ครับวันนี้กินม่วนกินลำนี้มีผลิตภัณฑ์ไส้กรอกอีสานแล้วก็จิ้นส้มหมูห่อใบตองมัดตอกมานำเสนอครับ
โอ้
โอ
โอ้โห
จิ้
้
นส้มหมูห่อใบตองมัดตอกเนี่ย ทางภาษากลางๆเขาก็เรียกแหนมหมูนะครับ
ครับ
แหนม
ในส่วนของไส้กรอกอีสานของเราเนี่ยเลือกใช้วัตถุดิบหมูคุณภาพเกรด A นะฮะไม่ผสมเนื้อไก่นะฮะเป็นหมูเน้นๆนะฮะส่วนจิ้นส้มหมูห่อใบตองมัดตอกของเราเนี่ยก็จะใช้กระบวนการผลิตแบบดั้งเดิม
นี่ ครับ ครับ
ทางพื้นเมืองเชียงใหม่นะครับ
ว้า
โอ
เรียกได้ว่ามัดตอก้มือต่อมือห่อมือต่อมือถูกสุขอนามัยครับ
ว
โอ
ผม
สบายใจ้
ใช
ไม่ต้องกังวล่เรื่องสารปนเปื้อนนะครับ
ใช่
ครับ
นะฮะแล้วก็ผ่านการจดแจ้งเรียบร้อยมีโรงงานการผลิตที่ชัดเจนอย่างที่คุณเดียวบอกเห็นบอกว่าทำกันแบบว่าก้อนต่อก้อนชิ้นต่อชิ้น
ใช่ มือต่อมือชิ้นต่อชิ้นแล้วหมูก็คัดมาอย่างเน้นเป็นหมูเบทาโกรด้วย
ถูก นี่
ครับ
วันนี้บอกเลยใครที่บอกว่าเป็นสายอีสานเอ่ยใครเป็นสายเหนือเอ่ยใครชอบจิ้นส้มนะวันนี้ต้องจัดเลยเพราะว่าแพ็กเกจดีและวันนี้โปรโมชั่นเอามาฝากพ่อฝากแม่นะคุ้มแน่นอนเอางี้พ่อจ๋าแม่จ๋าก่อนไปนะในช่วงของตลาดโปรเด็ดให้ดูฮะวันนี้คือหน้าตาของของที่เรานำมาฝากวันนี้
จ้า จ้า อู้
ย้ำนะ
ยังไง
วันนี้ได้แพ็คกันใหญ่ๆสะอาดหมดจดซีลอย่างดีส่งตรงถึงหน้าบ้านใครมีกดโทรศัพท์ไว้เลยนะฮะเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอเมื่อไหร่เนี่ยแม่กดได้เลยเพราะวันนี้ให้ดูหน้าตาของทานตอนนี้ผมอยากให้หยิบสักชิ้นนี่ฮะคุยกันไว้ว่าก้อนนี้นี่ให้ดูขออนุญาตนะคุยกันไว้ว่าก้อนนี้
จ้ะ อ่ะ ดูก้อน ก้อนไหน
แต่กล้องแทบไม่ทันมานี่เลยกล้องมานี่เลยอันนี้นะเจมบอกไว้ก่อนช่อง5นะฮะนี่ฮะ
มา กรับเข้าไป โอ้ มาถึงกินให้ดูแม่จ๋าบอกเลยว่าเนื้อหมูเน้นๆหมูเบทาโกเปรี้ยวไหม
อร่อยแล้วนี่นะพริกสด
อ๋อพริกสดเขาบอกว่าอยากจะได้เปรี้ยวก็สัก 3-4 วันไม่ต้องอาบน้ำ
นี่ฮะคนละเปรี้ยว
3-4 วันเก็บไว้ 1-2 วันเปรี้ยวน้อยกำลังอร่อยพอดี
เพราะฉะนั้นนะหลายๆคนบอกว่าเมื่อกี้ไส้กรอกอีสานไปเรียบร้อยแล้วรสชาติหอมมันมีความนวลแอบเปรี้ยวเล็กๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากกินแบบเปรี้ยวๆทิ้งไว้ประมาณวันสองวัน
ใช่
รู้เรื่องใช่ไหมพี่เดี่ยว
ใช่ 1-2 วันเปรี้ยวน้อย 3-4 วันเปรี้ยวเยอะ
อ้าวทีนี้ขออนุญาต
ใช่
อีกหนึ่งตัวอย่างนี่ฮะตัวนี้คือภาษาขออีกทีนี้ จิ้นส้มจิ้นส้มนี่เห็นไหมผมอาจจะอ่านสำเนียงผิดแต่ให้ดูว่านี่รสชาตินะขออนุญาตใช้มือนะแม่เพราะล้างมาแล้วเรียบร้อย
นะถ้าจิ้นมันยากก็แหนมเถอะ
แหนมหมูนี่ฮะนี่ฮะมาฮะกล้องฮะ
ที่สำคัญแหนมหมูของเราเนี่ยฮะไม่ใส่สารดินประสิวโซเดียมไนไตรท์แล้วก็หมักธรรมชาตินะฮะ
มันยังไง
ในระหว่างที่พูดนะ พอกัดปุ๊บโดนหนังนะ
ใช่
นวลนวล
ใช่ไหม
แล้วหอม
มันกรุบกรับกรุบกรับนะแม่
อยากจะเอาไวเลสเนี่ยมาใกล้ๆเลยแม่รสชาติมันได้ใจมากนี่แค่ นี่กินแบบเปล่าๆนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่บอกว่าอยากได้จัดไปเลยดีกว่ากับช่วงนี้ฮะตลาดโปรเดตไป
พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยวันนี้กินม่วนกินลำมาแล้วจ้ะทั้งแซ่บทั้งลำทั้งนัวมาแล้วกับไส้กรอกอีสานและจิ้นส้มหมูห่อใบตองหมักโดยวิธีธรรมชาติไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่สารกันบูดวัตถุดิบหมูจากเบทาโกแม่จ๋าวันนี้จัดให้เป็นไส้กรอกอีสาน4แพ็คแถมไปด้วยกับจิ้นส้มนะคะ ทั้งหมดมัดเขาเรียกอะไรมัดใบตอง
เป็นห่อ
ห่อใบตอง
นี่ฮะ
ทั้งหมด6ชิ้น6ตอกเขาเรียก6ตอก6ห่อทั้งหมดนี้คุณผู้ชมขาจริงๆราคาเนี่ย 1,500 แต่วันนี้เราไม่ให้แม่จ่าย 1,500 นะแม่เราขอแค่นี้790 บาทแต่แม่ต้องรีบโทรนะมากินม่วนกินลำมาแซ่บมานัวมาลำขนาดกันนะแม่ 026660028 ค่ะ
อย่าลืมนะแม่นะบอกก่อนว่าไส้กรอกอีสานเนี่ยแพ็คหนึ่ง500 กรัมนะเพราะฉะนั้น500 กรัมแบบนี้เท่ากับว่า2แพ็คที่แม่ได้ไปเนี่ย2 กิโล แล้วยังได้ตัวจิ้นส้มไปอีกนะห่อใบตองสูตรดั้งเดิมแบบสายเหนือนะฮะ6ชิ้นแบบนี้ทั้งเซ็ตหลักของแถมน้องต่ายบอกแล้วว่า1,000 กว่าบาทไม่ต้องจ่ายอยากได้วันนี้กดโทรศัพท์ให้เร็ว790 บาทกดไปเลยครับ 026660028 ย้ำ 026660028 สแกน QR Code หน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและย้ำว่าซื้อกับเราของแท้ต้องที่ทีวีไดเรคครับ เย้
ตอนนี้จะบอกว่าสายทยอยโท รเข้ามาเยอะแม่เพราะใครๆก็อยากกินไส้กรอกอีสานใครๆก็อยากกินแหนมพูดถึงไส้กรอกอีสานเราสามารถทำแบบไหนได้บ้างไหน
ถูกฮะ ครับ นี่ นี่
JB ลองดู
บางคนบอกว่าลูกเด็กเล็กแดงต้องการแบบทานง่ายๆไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนึกไม่ออกนี่ใส่หม้ออบลมร้อนแบบนี้ อุบไปสักพักหนึ่งนะอุ่นไปสักพักหนึ่งนะ
อืม
เอางี้ดีกว่าขออนุญาตเปิดเลยนะ1 2มาฮะนี่ฮะ
อ่ะ จ้า อุ้ย
เป็นไง
น่ากิน
ในระหว่างที่ผมกำลังจะลองให้คุณผู้ชมได้ชิมนี่นะ
จ้า
ขออนุญาตพี่เดี่ยว
ครับ
จ้า
ให้อยากรู้ฮะว่าในเรื่องของกรรมวิธีการผลิตนี้ให้ดูเนื้อเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวไส้กรอกอีสานแบบนี้ฮะนี่ฮะ
วิธีการผลิต
ในส่วนของไส้กรอกอีสานเนี่ยเราคัดเลือกหมูอนามัยเกรด A มานะฮะแล้วก็นำมาผสมกับในกระบวนการผลิตนะฮะโดยถูกสุขอนามัยสะอาดปลอดภัย
จ้ะ
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูดทุกชนิดนะฮะในส่วนของ
ครับ
กินม่วนกินลำของเราครับผม
นะฮะ
ใช่ก็คือเป็นหมูล้วนไม่ได้ผสมเนื้อ
ครับ
ไก่เนื้ออะไรทั้งสิ้นเป็นเนื้อหมูล้วนๆไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดตรงนี้คือถ้าสมมุติว่าอย่างที่บอกเราอยากจะทานเปรี้ยวปกติก็
เออ ใช่ ใช่ อืม
ครับ
อืม
ประมาณ 1-2 วันเก็บไว้ถ้าเกิดว่าบางคนชอบเปรี้ยวๆมาก
ครับ
อยากกินแบบเปรี้ยว
ก็ 3-4 วัน
ๆ 3-4 วันจากนั้นก็จะมาอบก็ได้
ๆนะ ใช่
อยากจะทอดก็ทอดอยากจะทำอะไรก็ทำเลยกินเข้าไปเลย
ถูก กินกับแกล้มแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นนะไส้กรอกอีสานเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่กินตอนไหนก็มีความสุขกินเป็นกับแกล้มหรือจะกินไปกับข้าวแบบนี้นะเจมส์ยิงมาฮะสวยๆแบบนี้ทางททบ
เออ จ้ะ กินง่าย
5รายการสด
โอ้โหแม่เบอร์ขึ้นอยู่ตรงไหนแม่กดตรงนั้นเลย790 บาทวันนี้วัตถุดิบเกือบ2 กิโล
อืม
ทั้งไส้กรอก4แพ็คไส้กรอกอีสานแล้วก็ทั้งจิ้น
อืม
จิ้นส้มครับ
อะไรนะจิ้นส้ม
<laughs> จิ้นส้ม
หนูขอพูดแหนม
อร่อย
เป็นแหนมแล้วกันฮะ
แล้วกัน หัน
อืม
แหนมห่อใบตองมัดตอกได้ครับ
มานายกสงง แหนมหมูห่อใบตองมัดตอก
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ความสุขนะอย่างที่บอกคือกดโทรศัพท์เอาให้ทัน
ใช่ใช่
ราคาเนี้ยไม่มีที่ไหนวันนี้คุณเดี่ยว
ค่ะ ใช่
ให้เกียรติกับรายการมาเอง
รสชาติเป็นไง
หอม
อ่ะ
เมื่อกี้ตอนชิมตอนที่ยังแบบว่ายังไม่ได้อบนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันมีความหอมระดับหนึ่งแล้วพออบขึ้นมาปุ๊บมันหอมแบบตีจมูกขึ้นมาเลยแล้วก็เนื้อหมูนะพอกัดลงไปผมรู้
อ่ะ อ่า จ้า
เราเนี่ยเป็นคนที่กินมาบ่อยแล้วเราจะรู้ว่าถ้ากินแล้วมันมีการผสมเนื้อไก่เนี่ย
รู้ดี
เนื้อมันจะเป็นร่วนๆหน่อยแต่พอเป็นหมูจริงๆหมูแท้ๆและหมูเบทาโกนะมันจะมีความเหนียวความนุ่มแล้วหนังหมูอะไรนะรวมถึงตัวหนังที่เขาหุ้มนะ
มันจะยังไง ค่ะ ค่ะ
มันกรอบดังกรึบ
กรอบ
ไม่ใช่เสียงฟันผมนะแต่มันเป็นเสียงของหนัง
เสียงหนังหมูกรอบ
แล้วก็ที่สำคัญเอางี้พี่เดี่ยวอยากให้พูดถึงร้านหน่อยว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมีที่มาที่ไปยังไงสำหรับร้านคุณเดี่ยวอยู่ที่ไหนบ้างครับ
อ๋อกินม่วนกินลำนะฮะของเราเนี่ยร้านเราเนี่ยโรงงานของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะโดยจะ
จ้ะ
ครับ
เน้นผลิตอาหารเหนือเป็นหลักนะฮะพวกไส้อั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่มและเป็นอาหารเหนือชนิด
อืม
อืม
อื่นๆนะฮะเราผลิต มีโรงเรือนผลิตที่ถูกสุขอนามัยมาตรฐานอย.นะฮะแล้วก็
ครับ อืม
มีการ จัดเก็บสินค้าที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานนะฮะ
ใช่ใช
ครับ
พร้อมที่จะส่งต่รงไปถึงมือผู้บริโภคอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพนะครับผม
ใช่ จะบอกว่าแคบหมูอร่อยมากก่อนหน้านี้ปูอ่องโอ้
อ่า
ยอร่อยลืมเลยบอกเลยอร่อยลืมกลับบ้านเลยแม่
อ่า นี่ ครับผม
วันนี้จะบอกว่าทุกกระบวนการผลิตนะคะมีกรรมวิธีการผลิตที่มาตรฐานแล้วก็ร้านของคุณเดี่ยวเนี่ยมีร้านอยู่ที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เรามีเมนูที่เรียกว่าเป็นฟิวชั่นผสมแม่ไปอีสานก็ดีไปแอวเหนือก็ได้วันนี้มีทั้งไส้กรอกอีสานมาให้คุณจะอบแบบหม้ออบลมร้อนแบบนี้ก็ได้หรือจะทำเป็นเมนู
ครับ
อ่า
ที่ทำแบบเป็นลาบได้ไหม
ครับ
เป็นเอาไส้กรอกอีสานมาทำเป็นลาบ
นี่ไง นี่ไงเราเตรียมเครื่องเคียงไว้ให้เรียบร้อยสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะทำเป็นกับแกล้มหรือว่าจะทานกับข้าวอร่อยอร่อยแบบนี้
จ้ะ กับแกล้ม เออ
ขออนุญาตนะนี่คือไส้กรอกอีสานที่เราแบบว่าหั่นไปเรียบร้อยเทลงไปเลยนะ
กินกับข้าวเหนียว หั่นผ่าครึ่งเทลงไปเลย
ขออนุญาตนะเทเลยนี่ฮะ
อ่า
เราก็จะทำแบบ
นี่
adapt หลากหลายเมนูก็ได้นะคะหรือว่าเราจะกินเปล่าๆแล้วแต่เลยจะทำเป็นเมนูลาบเมนูยำ
ใช่ฮะ นี่ ครับ
ไส้กรอกอีสานนะคะก็จะแบบโอ้โหอร่อยเหาะเลยแม่จ๋าข้าวครัวเยอะๆเลยโอ้อร่อยนัวๆข้าวคั่วต้องเยอะ
ครับ นี่ฮะ เยอะๆมันนัวดีเนาะ โอเคแม่ผมใส่ลุยเลยนะแม่นะใครชอบเผ็ดใครชอบเค็มใครชอบแบบไหน
เออ เอ
ประมาณนี้เอาหมดเลยแล้วกันไหนๆมาถึงนี่แล้วนะฮะใกล้จะสุดซอยแล้วนะครับ
อ แสบปากลำบากก้น
<laughs> เนี่ยแล้วก็อย่าลืมน้ำมะนาวนี่ที่เขาใส่มา นี
น้ำยำน้ำยำ
่น้ำยำนะโอเครวมถึงขออนุญาตใส่หัวหอมก่อน
อ่ะ
นี่ฮะเราซอยไว้แบบนี้แม่เทครับ นี่แล้วหลังจากนั้น
เราโคเลโคเลไปแล้วค่อยใส่น้ำทีหลัง้
โอ ยพ่อคุณเอ้ย
โอ้โคเลโคเลไป
นี่นะถ้าไปทำหรือว่าไปสั่งที่ร้านนะผมบอกก่อนว่าราคานี่นะอย่างน้อยต้องมีเป็นร้อย
ใช่
จริงๆเพราะว่าไส้กรอกอีสานเนี่ยหนึ่งคืออย่างที่คุณเดี่ยวบอกกรรมวิธีการผลิตเอ่ยทุกอย่างเอ่ยมันใช้วัตถุดิบอย่างดีถูกไหมพี่เดี่ยว
ใช่หมูก็เป็นหมูเกรด
ครับใช่แล้วครับ
A
ครับ
หมูเกรด A เลยหมูจากเบทาโกแล้วก็ที่สำคัญไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดหมักธรรมชาติแล้วเก็บได้นานไหมคะคุณเดี่ยว
ถ้าอุณหภูมิปกติเนี่ยได้อยู่ประมาณ
อืม
4-5 วันไม่เกินนี้ครับผมแ
ครับผม
ค่ะ
ต่ถ้าเก็บในตู้เย็นหรือว่าช่องฟรีซจะเก็บได้นานขึ้นครับผม
อ่ะ
อืม
ถ้าแม่ซื้อกลับไปเนี่ยได้รับสินค้าเก็บฟรีซถ้าหิวเมื่อไหร่ก็เอา
ถ้าเก็บในตู้เย็นนานขึ้น
อืม
ออกมา
อ่ะ
อืม
ทำได้ครับผม
ครับผม
ก็คืออยู่ในช่องฟรีซก็อยู่ได้นาน
ครับ 3-6 เดือนเลยครับ
นะคะ 3-6 เดือนเลยถ้าอุณหภูมิปกติก็รีบทานหน่อย
ครับ
อืม
ไม่เกิน 5-7 วัน
นี่ฮะ
นะคะทานไปโอ้ยโอ้ยน่ากินมากคุณผู้ชมแม่
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
พ่อ
สดๆในรายการฮะ
น้ำลายสอมาแล้วบ่ายๆแบบนี้ตลาดสนามเป้ามาแม่ต้องรีบกดแล้ววันนี้ไส้กรอกอีสานเอาไป4แพ็คเลยแล้วก็มีแหนมหมูห่อใบตองให้อีก6ชิ้น
นี่ฮะ ครับผม สักนิด สักนิดนะ
โอ้ย
นี่นะอ๋อปรบมือ
อุ้ยน่าทานน่าทานมากคุณขา
ครับผม
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถทำได้กับเมนูแบบนี้ง่ายๆเอากินทำเองกินเองนักเลงพอ
ทำได้ไม่ว่ามันต้องมีการชิม ของพวกนี้ ใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีแม่แล้วกินนะเราต้องกินพร้อมกับเครื่องเคียงเขาด้วยเนี่ยเอา2
จ้ะ
ชิ้นแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยฮะมีผักมีเผือกครบนะ
จ้ะ
อย่าหาว่าเจบีเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้นะเจมมา1 2
<laughs> โอ้ย
พอมันรวมกับเครื่องปรุงนะ
ค่ะ
มันมีความเผ็ดหอมมันมีความเปรี้ยวแล้วหลายๆคนบอกว่าอ่ะไม่อยากได้ความเปรี้ยวจากตัวไส้กรอกไม่เป็นไรเราใช้น้ำมะนาวแทนนะรสชาติดีปรบมือครับผม
จ้ะ ใช่ นอก จากวันนี้ไส้กรอกอีสานจะรสชาติแบบแซ่บนัวมาแล้ววันนี้จะเป็นจิ้นส้มนะคะจิ้นส้มตรงเนี้ยจะบอกโอ้โห
อืม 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 อืมสวย
เป็นแหนมที่เป็นเขาเรียกหนังหมูกระบวนการใช้ยังไง
ครับ ผลิตกระบวนการหมักธรรมชาติของเราจะไม่มีสีแดงฮะเราจะไม่ได้ใส่โซเดียมไนไตรท์หรือว่าดินประสิวหรือว่า
อืม อืม
พวกวัตถุกันเสียครับผม
ครับผม
ค่ะ
เราจะผลิตด้วยกระบวนการผลิตที่ถูกสุขอนามัยอย่างที่ VTR ขึ้นโชว์นะครับผมก็จะมีการ
โอ้เนี่ย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ครับ
อืม
ถูกสุขเขาเรียกสุขอนามัยการ
ครับผม
ครับ
ผลิตมาตรฐานแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมีกระบวนการผลิตที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัย
ครับมั่นใจได้
ผมชอบนะ คือเราตั้งใจนะคุณเดี่ยว
ครับ
ใช่
ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าทุกขั้นตอน
ครับ
คุณเดี่ยวแล้วก็ทีมงานใส่ใจทุกขั้นตอนใช้วัตถุดิบที่มีความสดใหม่เกรดพรีเมียมและทุกขั้นตอนสะอาด
ครับ
มั่นใจได้ว่าวันนี้ถ้าพ่อแม่จ๋าซื้อไปนะให้ลูกๆหลานๆทานก่อนไปโรงเรียนจะทำเป็นอาหารจะทำเป็นกับแกล้มนะผมบอกได้เลยว่าคุณลุยได้เลยเต็มที่ได้เลยเอางี้
เออ อืม ใช่
เรื่องความสะอาดนะพี่เดี่ยว
ครับ
เนี่ยผมทำมาผมขออนุญาตนะวันนี้เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าบางคนอ่ะเห็นอย่างนี้มันทานได้ไหม
อืม เออเออเออ
ผมเอางี้ เนี่ยเราหั่นไว้เล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
เดี๋ยวนะนี่
คุณผู้ชมตอนนี้ระหว่างที่ชมอยู่นะคะสายทยอยออกไปเยอะมากวันนี้จำนวนจำกัดนะ
นี่นะอุ้ยโทษฮะ
คุณเดี่ยวปั่นจักรยานมาจากเชียงใหม่นะ
นี่นะโทษทีฮะ นี่นะ
เออ
มาฮะนี่ฮะ
ปั่นเอามาแล้วก็ไม่อยากเอาของกลับด้วยนะอยากจะให้หมดล็อตนี้เป็นยังไง
สดๆนะ หนังหมู อร่อย
เออ
แล้วกินนะถ้ามีนี่นะปุ๊บนะ แม่พวกคุณเอ้ยนี่ข้าวเหนียว
มีอะไร อ่ะข้าวเหนียว
ครับ <chuckles> เป็นไงบ้างครับ
ได้นะ ดี
มันอย่างนี้คุณ
<chuckles>
เป็นยังไง
เดี่ยว
ครับ
รสชาติ
พูดจากใจนะ
ครับ
หอมแล้วมันมีความเค็มที่ปลายนิดๆกับเนื้อหมูที่มันผสมกับหนังหมูแล้วมันเด้ง
ค่ะค่ะ
ครับ
พอมันเด้งนะแล้วไปพร้อมกับข้าวเหนียวนะ
ใช่
ครับ
ผมบอกในมือเนี้ยจริงๆก็จบแล้วนะ
ครับ
อิ่มท้องสบายใจแล้วแต่ บางคนบอกว่าเนี่ยอาหารแบบว่าเขาเรียกว่าพื้นที่บ้านเลย
ใช่
ครับ
บางคนแบบว่าลูกๆหลานๆอยู่บ้านแล้วอยากกินไข่เจียวแม่
อ่า
ใส่แหนมไป
ไข่เจียวแหนม
ใส่แหนมไปเลย
นะนี่ไม่ได้ลุย
อ่า
ไข่เจียวแหนมอันนี้เอาแบบแหนมจุกจุก
โอ้ ย
โอ้ย
แหนมจุกจุกไปเลยเป็นไงโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว เขาต้องเด้งอย่างนี้นะ
เดะโอ้โห
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกก่อนว่าการที่น้ำมันมันเด้งแบบนี้ถูกต้องแล้ว
โอ้โห
ครับ
เพราะว่ามันบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมมันบ่งบอกถึงว่าหนังหมูมันมีความสดมันมี
จุ
อืม
ความใหม่แล้วที่สำคัญคือทำใหม่ๆแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่
กินไปไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับเอ้ยกินแล้วจะมีปัญหาไหมระบบสุขาอนามัยมันจะดีไหมวันนี้กินม้วนกินลำนะฮะจัดมาให้แล้วนะแล้วก็บอกก่อนนะว่า
ใช่ใช่
โอ้โห
จิ้นส้มห่อใบตองเนี่ย
จ้า
ได้ไปนี่นะ6 ห่อ
จ้า
6 ห่อนี่แม่ถ้าแม่ไปซื้อข้างนอกเนี่ย300-400แต่วันนี้ได้ไปเราแถมให้นะเราแถมให้นะแม่นี่ฮะแล้วดูดิ นี่ฮะนี่คือบรรยากาศสดๆที่วันนี้ผมเชื่อเลยตอนนี้น้องๆหนูๆที่ดูรายการอยู่นะคุณเดี่ยว
ใช่
ครับ
เห็นแบบนี้ต้องบอกแม่สะกิดแล้วแม่
โห
ครับ <chuckles>
คุณเดี่ยว
น่าทานมาก
นอกจากว่าไข่เจียวแล้วเนี่ยเรามีเมนูอะไรที่แบบว่าน่าสนใจอีกไหม
ขออนุญาตนะ ข้าวข้าวข้าว นี่นี่นี่
อ่า
มีเมนูอะไรน่าสนใจไหมพี่เดี่ยวถ้าเกิดว่าเรามีแหนมอย่างนี้แล้วเราปกติพี่เดี่ยวเอาไปทำอะไรบ้างมีไหม
ส่วนมากก็จะข้าวผัดแหนมคั่วใส่ไข่เจียวคั่วกับไข่เจียวผัดเนี่ยฮะไม่งั้นก็กินสดๆ
ข้าวผัดแหนม นี่ โอ้โห
ขออนุญาตนะคะ
กับเครื่องเคียงคั่วทานกับเครื่องเคียงครับผม
นี่ เห็นไหมพ่อแม่วันนี้เจ้าของมาเองนะผมเน้นย้ำเลยว่าตอนนี้รายการสดสายออกไปเยอะมากแล้วดูฮะ
เดี๋ยวนะ แผ่นมันใหญ่มากขออนุญาต อึ๊บ
น้องต่ายไข่เจียวแหน
เย้
ม โอ้โห แม่ดูดิหน้าตาคือน่าทานเนาะตอนนี้ตากล้องผมมือสั่นนะในรายการสดคือตอนนี้เวลากำลังจะแบบบ่ายโมงแล้วด้วยนะตอนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน่าทานมาก
หลายๆคนบอกว่า ใครแม่ตอนนี้รายการสด12 นาทีกว่า12นาทีกว่ากับการที่แม่จะได้อะไรที่มันคุ้มค่าแบบนี้หน้าจอใครบอกว่าอยากได้ไปช่วงนี้เลยดีกว่ากับตลาดโปรเดต
เท่าไหร่แล้ว ใช่
แม่พ่อวันนี้ผมบอกเลยฮะว่ากินม้วนกินลำจัดมาชุดใหญ่จริงๆกับไส้กรอกอีสานและจิ้นส้มหมูห่อใบตองหมักด้วยวิธีการธรรมชาติครับแม่ครับไม่มีสารกันเสียวัตถุดิบที่ดีหมูใช้หมูเบรทาโกวันนี้ผมบอกก่อนไส้กรอกอีสานนะแพ็คหนึ่งนะฮะ500
ใช่ค่ะ
กรัมวันนี้แม่ได้ไป4แพ็ค
ค่ะ
2 กิโล แล้วก็มากไปกว่านั้นกดเร็วกดไวผมขออนุญาตแถมเป็นจิ้นส้มหมูห่อใบตองหรือว่าเราเรียกกันแหนมหมูนั่นแหละนะฮะ
จ้า จ้า
ไปอีก6ห่อเซ็ตหลักกับของแถมรวมแล้วเนี่ย1,000 กว่าบาทแม่เลิกคิดไม่ต้องจ่ายอยากได้วันนี้รายการสดทางททบ 5ทั้งหมดทั้งมวลหน้าจอเหลือเพียงแค่790 บาท
ราคาดีมากนะคะเป็นหมูหมักธรรมชาติไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดนะคะไส้กรอกอีสานเนี่ยอยากจะได้ความเปรี้ยวน้อยกัน 1-2 วันทิ้งไว้เปรี้ยวมากก็ 3-4 วันเก็บไว้ในตู้ช่องฟรีซเนี่ยอยู่ได้นาน 3-6 เดือนเลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้ราคาดี 4 แพ็คนะคะที่เป็นไส้กรอกอีสานมาพร้อมกับแหนมหมูห่อใบตองให้อีก 6 ชิ้นด้วยกันจริงๆเนี่ย 1,514 บาทแต่วันนี้แม่จ๋า790
ครับ
บาทของดีมีจำนวนจำกัดแล้วตอนนี้บอกเลยว่าสายโทรเข้ามาเยอะมากแม่
โว้
026660028 และย้ำว่าของแท้ต้องที่ทีวีไดเรกค่ะ
แม่พระคุณลุนช่องบอกเลยตอนนี้สายเข้าเยอะมากใครที่บอกว่าดูรายการสดอยู่ตอนนี้นะกินม้วนกินลำวันนี้จัดห่นักจัดเต็มจริงๆย้ำนะไส้กรอก4แพ็ค2โลได้ตัวจิ้นส้มหรือว่าแหนมหมูไปอีก6ห่อหมดนี่บอกได้เลยว่าใครอยากได้เบอร์02เดี๋ยวนี้แม่เพราะว่าจำกัดเฉพาะในนี้นะ
ใช ค่ะ จ้า ใช่
100เซต
ใช่100เซตไม่เอากลับวันนี้ไม่เอากลับเชียงใหม่อยากจะขายให้หมดเลย
ไม่เอากลับ นี่อย่างที่บอกคุณเดียวมาเมื่อกี้แกแบกใส่จักรยานมาเลยนะปั่นมาเลยหยอกคุณเดียวเห็นนิ่งๆอยากให้คุณเดียวมีความสุขนะฮะเพราะ
790 <laughs>
อ๋อ
ใช่
ฉะนั้นหลายๆคนบอกว่าเอ้ยวันนี้เราเห็นหลากหลายเมนูเนี่ย
ใช่
ครับ
ล้วนแล้วแต่มาจากผลิตภัณฑ์ของคุณเดียวทั้งนั้นเลย
ครับ
ใช่
เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะตำเนี่ยที่เราสามารถจะเนรมิตเมนูใส่เอาแหนมใส่ก็ได้
ตำมั่ว
ตำมั่วเห็นไหม
เออ
มีขนมจีนที่เชียงใหม่เขาเรียกว่าอะไรนะขนมจีนเนี่ย
เออ
ขนมเส้นครับ
ขนมเส้น
ขนมเส้นเห็นไหมฟังแล้วมันดูแบบ
<chuckles> ขนมเส้น <chuckles>
ดู
นวล
ดูน่ารัก
น่ารักนะฮะทำเป็นเครื่องเคียงแบบนี้ใส่จานแบบนี้เชื่อไหมบางคนนี่นะไม่ได้ทำแค่จะเอาไปกินที่บ้านนะ
ครับ
จ้ะ
บางคนทำขายเป็นอาชีพ
อา
ใช่ใช่
สามารถนี่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์เราเอาไปขายได้เลย
ใช่ค่ะคุณเดียวค่ะไอตัวไส้กรอกอีสานของเรานี่
นี่ฮะ
ครับ
ค่ะหมูของเราอ่ะเราคัดหมูอย่างดีเป็นหมูจากเบทาโกรใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราสั่งซื้อวัตถุดิบจาก ช็อปของเบทาโกนะฮะเลือกหมูเป็นสเปคหมูเกรด
คุยไปเลยฮะ
A นะครับผมก็เขาจะมาส่งผลิตเป็นรอบต่อรอบก็จะสดใหม่เราไม่มีเก็บแช่แข็งหรือว่าเก็บค้างไว้ฮะ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับผม
ก็คือสดใหม่ทุกรอบแล้วก็กระบวนการทำอย่างที่เห็นก็คือมัดมือต่อมือเส้นต่อเส้นในการ
สด
ครับ
ใช้ บุคลากรคนนี่แหละบวกกับเครื่องจักรช่วยกัน
ครับผม
ใช่ครับ
ทำช่วยกันมัดช่วยกันตากแบบนี้
ใช่
นะคะแล้วก็มีมาตรฐานการผลิตแบบสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดไม่ผสมเนื้อไก่เพราะบางที่มันเป็นไส้กรอกหมูที่ผสมไก่ผสมนั่นผสมนี่แต่ของเรามันเป็นหมูแบบล้วนแล้วก็หมัก
ครับ ครับ
ครับ
ธรรมชาติจริงๆจะบอกว่าให้เนื้อที่นุ่มแล้วก็แน่นความเปรี้ยวเนี่ยแล้วแต่
แล้วแต่
จะชอบเปรี้ยวแบบไหนแต่มันก็เปรี้ยวพอดีแล้วจะเปรี้ยวแบบ
ครับผม
1-2 วันเปรี้ยวแบบน้อยหรือว่าจะเป็นเปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยวมากๆ
3-4 วันก็เปรี้ยวมากนะคะ
นะครับ
ได้หมด
แล้วแต่ชอบทีนี้คุณเดียวเราอย่ามาตรงนี้ดีกว่าดูน้องต่ายทำอะไรต่อจ้าตอนนี้
ครับ
ก็คือเป็นอาหารฟิวชั่นบางคนบอกว่าเอ้ยข้าวผัดแหนมก็ได้แล้วอยากจะเป็นเหมือนไส้กรอกอีสาน
ครับ
ที่ผัดกับสปาเกตตี้เป็นอาหารฟิวชั่นสามารถทำได้ไหม
ครับ เฮ้ยจริงเหรอ
ทำได้
บางคนบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอแต่บางคนนะเคยไปตามร้านอาหารที่แบบว่าหรูๆเป็นรีสอร์ทนะผมจะบอกเลยว่าการเอาสปาเกตตี้มาใส่กับไส้กรอกอีสานเนี่ยเป็นอาหารฟิวชั่นที่เขาสั่งกันเยอะ
ใช่ ใช่
สั่งกันเยอะไม่พอนะราคา จานหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยนะ ต่ำๆต้องมี 150 200 แบบเนี้ยแม่แต่วันนี้เราสามารถไปหาวัตถุดิบซื้อสดๆจากตลาดนะคุณเดี่ยวเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วก็มานั่ง
ใช่
ใช่ครับ
ทำกันแบบนี้มีความสุขเพลินๆแล้วทำทีมันได้เยอะ
ครับ
ใช่
แต่แม่เราต้องมีวัตถุดิบก่อนนะ
ใช่
เราต้องมีไส้กรอกอีสานก่อนวันนี้กินเมื่อกินลำนะ คุณเดี่ยวมาเองส่งตรงมาจากเชียงใหม่ สดสะอาดปลอดภัย ไม่มีสารที่แบบว่าจะทำให้เกิดหรือว่าก่อให้เกิดโรคร้าย เพราะฉะนั้นวันนี้สุขภาพเราอะสำคัญนะคุณเดี่ยวเนาะ
ใช่ครับ
คุณเดี่ยวนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเดี่ยวเป็นคนดูแลสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของเขาเรียกว่าทุกอย่างที่เป็นการยัดเข้าปากกินเข้าไปแบบนี้เราต้องใส่ใจถูกไหมคุณเดี่ยวฮะ
ครับใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ใครที่บอกว่านี่เริ่มดูสปาเกตตี้เริ่มมีสีสันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
เครื่องเคียงนั้นแล้วแต่แม่เลย แต่ย้ำ
ขออนุญาตคลุกอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เร็วหน่อยนะฮะ6 นาทีสุดท้ายเห็นน้องต่ายทำอยู่ตอนนี้6 นาทีสุดท้าย
มา
ใครอยากได้นี่ไส้กรอกอีสานใส่ไปเลยฮะ
ขออนุญาตใส่ไป
แล้วเวลาจะฟิวชั่นทั้งทีนะไส้กรอกอีสานมันต้องมีการโรยหน้าเดี๋ยวลองให้ผัดเขาเรียกว่าตัวไส้กรอกให้เข้ากับสปาเกตตี้สักนิดนึงก่อน
ครับ
แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้คุณเดี่ยวพยายามย้ำว่าสารอะไรนะฮะที่มันจะก่อให้เกิดโรคร้ายในอนาคตได้
ครับ อ๋อของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์กินม่วนกินลำทุกอย่างทุกชนิดนะฮะของเราจะไม่ใส่สารกันบูดแล้วไม่ใส่โซเดียมไนไตรท์ครับ
ครับ ครับ นี่สารตัวนี้สำคัญนะ
อ่า โซเดียมไนไตรท์
เพราะฉะนั้นนะสารตัวนี้มันมีผลทำให้เราอนาคตอาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้พ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้ใส่ใจคุณเดี่ยวใส่ใจถึงผู้บริโภคทุกคนเพราะฉะนั้นพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ถ้าซื้อกินมดกินลำของเราไปนี่นะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อย <laughs>
ได้ความปลอดภัยและสวยแบบนี้ อ้าวเพราะฉะนั้นตอนนี้จานต้องมาล่ะค่ะนะเดี๋ยวผมเรียงให้เดี๋ยวผมเรียงให้นี่
ดู อ่ะ มา
อุ้ยมันเหมือนห้องครัวเนาะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แม่ผมย้ำนะแม่นะวันนี้ใครอยากได้นะอยากมีความสุขแบบนี้แม่ลุยเลยคุณเดี่ยวเอามาให้ได้แค่100 เซตเพราะว่าจักรยานคันกระป้อยเดียวนะฮะ <laughs> ยอกส่งถึงหน้าบ้านแล้วส่งเร็วส่งไวบางคนถามว่ากว่าจะส่งว่าจะถึงบ้านมันจะเป็นอะไรไหมผมบอกได้เลยว่า
ขออนุญาตนะแป๊บนึง
รับรองได้เลยว่า นานเร็วนะฮะไม่ต้องไปรอนานได้ของเร็ว
โอ้จานไม่พออ่ะ
แล้วคุ้มแบบนี้แน่นอน
<laughs> จานไม่พออ่ะ เอ
นี่ฮะ สวยแบบนี้นะเพราะฉะนั้นพ่อจ๋าแม่จ๋านะวันนี้นะผมบอกเลยนะมาทั้งทีคุณเดี่ยวจัดมาทั้งทีได้ไหมได้ไหม
อ ได้
ได้ไหมได้ไหมน้าเจมได้ไหมน้าเจมบอกได้แล้วแต่เธอเลยนี่เป็นไง
<laughs> แม่มันจะแบบว่าดูวุ่นวายดูคลุกคลิกดูฉุกละหุกหน่อยนะแต่คุณผู้ชมบอกได้เลยว่าวันนี้เราทำจริงแล้วก็จะบอกว่าอยากจะให้ชิมกันจริงๆรสชาติเนี่ยอร่อยจริงตรงปกไม่จกตาร้อนจริงๆโอ้โหดูเป่าจริงเหรอ
เดี๋ยวนะ นี่นะ นี่นะ ไม่ร้อนไม่ร้อน อร่อย แล้วมันมีความเขาเรียกว่าผัดน่ะพอมันผัดปุ๊บทุกอย่างเครื่องเคียงมันลงตัว
ใช่ ค่ะ
กลายเป็นว่าไส้กรอกอีสานนะคือความอร่อยของอาหารทุกอย่างอยู่ในคำเดียวแม่เร็วหน่อยนะ
เออ จ้า
4 นาทีสุดท้ายครับผมวันนี้
มาเลยคุณผู้ชมวันนี้นะอยากจะได้นะคุณผู้ ชมจัดให้นะคะกับโปรโมชั่นดีๆ วันนี้หลากหลายเมนูนะคะ สามารถทำได้ และถ้าเกิดอยากจะได้เบอร์นี้ที่เห็นอยู่โทรมาเลยนะคะ กับกินม่วนกินลำวันนี้ไส้กรอก4แพ็คนะคะกับตัวแหนมหมูให้อีก
นะ มา
6 ชิ้นนะคะอ่ะทีนี้นอกจากมีสปาเกตตี้แล้ว อันนี้ทำอะไร
นี่ฮะ เป็นยำเขาเรียกว่า
ยำแหนมคลุก
แหนมหมูซึ่งอันนี้บอกแม่ก่อนว่าแหนมหมูเราสามารถเข้าไปไมโครเวฟได้นะฮะอันนี้เราอุ่นมาแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วหลังจากนั้นโรยทุกอย่างที่เป็นเครื่องนะฮะโรยทุกอย่างชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดแบบไหน
ยำแหนม จ้ะ จ้ะ ค่ะ
โรยลงไปเลยนะครับตอนแรกมันอาจจะดูเฮ้ยสีสันหน้าตามันจะดูทรมานกระเพาะเราไปเปล่าแต่พอทำไปทำมามันอร่อยนะ
เอาแล้ว จะขอกินไม่กินแล้ว
ผมจะย้ำว่า
เห็นเทพริก
ทุกอย่างเนี่ยพอลงไปรวมๆกันแล้วปุ๊บนี่พอเราคนให้ดู
จ้ะ
ดูดีๆพี่ต่ายมันไม่ได้ขนาดนั้นนี่เห็นไหมพอเราบิดขึ้นมาพอเราพลิกขึ้นมาเห็นไหม
มันจะได้ความกรอบของหนังหมูหนังหมูนี่ก็คือคุณเดี่ยวคัดสรรมาอย่างดี
นี่เห็นไหม
หั่นอย่างดี
นะฮะ นะฮะ
สะอาด
แล้วมันขาดสีอะไรรู้ไหม
ค่ะสีอะไร
อาหารเนี่ยมันจะอร่อยที่สุดเพราะต้องมีสีเขียว
สีเขียว
นี่ฮะ นี่ฮะ
โอเค นี่คืออะไรยำ
สวยๆแบบนี้ ยำแหนมหมู
แหนมยำแหนมหมูคุณผู้ชมถ้าอยากจะได้แบบนี้กับทุกเมนูที่รังสรรค์ให้นะคะเข้าสู่ช่วงนี้กับตลาดโปรเด
ครับ เอาไปเล
ต
ย จ๋าพ่อจ๋า2 นาทีสุดท้ายกับรายการสดวันนี้กินม้วนกินลำจัดมาให้แล้วนะฮะกับไส้กรอกอีสานนะ4แพ็ค2 กิโลนะฮะหมูชั้นเลิศจากเบทาโกไม่มีการผสมไก่แม้แต่จึ้งเดียววันนี้ได้ไป2 กิโลคุ้มยังคุ้มแล้วไม่พอครับแถมไปอีกกับตัวแหนมหมูหรือจิ้นส้มหมูห่อใบตองอีก6ห่อนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพันกว่าเลิกคิดวันนี้ย้ำในรายการสด2 นาทีสุดท้ายทั้งหมดหน้าจอแม่จะได้ไปในราคา790 บาทกดโทรศัพท์ไปสั่งซื้อที่หมายเลข 026660028 ย้ำ 026660028 ย้ำนะกินม้วนกินลำในเรื่องของการผลิตมาตรฐานการผลิตสะอาดทุกขั้นตอนผ่านการจดแจ้งจากอย.เรียบร้อยหมักโดยวิธีการธรรมชาติไม่ใส่สารกันเสีย
ค่ะ ใช่
วัตถุดิบที่ปราศจากของเรียกว่าสารกันบูดไม่มี
ไม่มี
มากไปกว่านั้นหมูที่ใช้ไม่ใช่หมูเกรดธรรมดานะเป็นหมูเบทาโกหมดนี่เท่าไหร่นะฮะพี่ต่ายฮะ
790 บาทค่ะ 026660028 สดสะอาดปลอดภัยหมักจากธรรมชาติไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดวันนี้อยากจะได้ไส้กรอกอีสานนะคะแช่ฟรีซไว้ได้นาน 3-6 เดือนหรือคุณผู้ชมค่ะอยากจะทานเปรี้ยวก็ไว้ 3-4 วันได้เลยสะดวกทานแบบไหนจะอบจะทอดได้หมดจะทำเมนูต่างๆได้หมดรวมถึงเรามีจิ้นส้มนะคะเป็นหมูห่อใบตองให้แหนมหมูให้อีก6ชิ้นด้วยทั้งหมดทั้งมวลเกือบ2 กิโลแม่จ๋า 790 บาท จำกัดเฉพาะ 100 เซตตอนนี้ที่ดูทีวีอยู่ ททบ 5 อยู่เท่านั้น
ครับ
790 บาท กดเบอร์นี้ด่วนแม่ 026660028 หนูย้ำอีกรอบ ทั้งหมดทั้งเซตนี้ 790 บาท ส่งตรงมาจากเชียงใหม่ ให้ทุกคนได้กินไม่ต้องไปตลาด วันนี้กดเลย 026660028 และย้ำว่าของแท้ต้องที่ทีวีไดเรกจ้า
และวันนี้นะ ขอให้พ่อให้แม่กดให้ทัน สายไม่ว่างกดไปเรื่อยๆ เพราะติดแล้วนี่คือสิ่งที่แม่จะได้ไปกับกิ๋นม่วนกิ๋นลำนะฮะ วันนี้เซ็ตโปรโมชั่นคุ้มค่ากับรายการตลาดสนามเป้า วันนี้หมดเวลาของเรา 3 คนแล้วนะฮะ
ใช่
ลาไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ